พี่ตีมันเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูสายฝนตะลุยกองถ่ายกันนะคะวันนี้
มันต้องสอน
อือหืออือหือ
เขาจะ เขาจะหนีสิเดินมาเขากลัวกล่องไม้
อือหือมีอะไรอยู่ในรูหูหนูเปล่า
เป็นแผลโดนทำโทษ
อืม มดกัดมดกัด
เขาเขาถูต้นไม้เป็นแผล
อืม
โดนตะปู
เฮ้ยเฮ้ย อะหนูมาถ่ายหนังเหรอ
มีเชือกผูกไหมล่ะมีเชือก
ดาราน้อย
ฮะ
ผูกไหม
มามาถ่ายหนัง
อะหนูมาถ่ายหนังเหรอ อาสายฝน เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องสงสัยจะเล่น
ไป จะกินล้อรถสายฝนจะกินล้อรถ นี่เอ้ย อะไรเนี่ยทำไมมันหมุนได้ด้วย มันคืออะไรนี่ ทำไมมันหมุนได้อะสายฝนงงนะ
ขี่ไม่ใส่ผลสงสัย
อ่ะ มันคืออะไรมันคืออะไร
สงสัย ช้างก็สงสัยแล้วเขาเรียนรู้เร็วนะฉลาด
ฮะกินแล้วกินหญ้าเขาละ
มันนิ่งมากเลยตัวนี้
นิ่งครับ
เรียบร้อย
สายฝนไม่เปลืองหญ้า
ใช่ ใช่เรียบร้อยมันควาน
อี
เพราะว่าช้างกับมะนิสัยคล้ายๆกัน
เออแมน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 
ใช่ใช่ ช้างนิสัยไม่เหมือนกันเลย มันยาก นะ
อันนี้พี่เลี้ยงอันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ดูความดีครับ
เอ้ยเอ้ย
ตัวแรกเลยครับผม
อ๋อ
แม่ลูกแม่เขาก็อยู่วัดไงเห็นไหมสามเชือกที่อยู่ในวัด
อ๋อจะกินใบตอง
ตอนที่ถ่ายเมื่อวานเห็นไหมอยู่ฝั่ง นี่แหละครอบครัวเขาหมดเลย
เหรอ
ที่อยู่ในวัดอ่ะ
กินใบตอง
อันนี้คือลูกลูกสาวที่ผมเลี้ยงดูอ่ะ
หาพี่โชคเลี้ยงช้าง ไปจับเลยค่ะ แหม พ่อควาน มีพ่อควานพ่อควานหลายคนนะคะตอนนี้
ไอตัว
ควานหลายคนช่วยกันดูแลครับ
มีแต่คน มีแต่คนอยากเป็นพ่อควานเลยดูสินั่น ตัวใหญ่กว่าช้างอีกอ่ะ
ตกสวย
อ่า
ทาง วิ่งตัดแต่เด็ก เขาจะมีพี่ชายเชือกหนึ่ง อันนั้นเป็นพลาย
อ๋อ
พลายขวัญเงิน
อืม
ทำไมพี่เอาตัวเมียมา
พ่อควานพ่อควาน
ก็
พ่อควานหลายคนเลย
ตอนแรก ผมบอกว่า นี่ก็อยากเหลือผมก็
เอ้ย
ดูแลบ้างดูแลบ้างผมช่วยกันเยอะ
เอ้ย
ตอนนี้ก็พระดูแล <laughs> อยู่ในวัดให้พระเขาดูบ้างมันหลายเชือกมันดูแลไม่ทั่วถึง
อืม อืม
ควานสามคนสี่คนกับพระแหละสามสี่เชือก
อืม
อ๋อ
ครับ
อืม
พี่ก็อยู่ในวัดเหมือนกัน
มีแต่คนแกล้งหนูอ่ะ
ช้างผมอยู่ในวัด
มีแต่คนแกล้งหนูเลย
ช้าง
คนนั้นก็แกล้งหนูคนนี้ก็แกล้งหนู
ชอบมากเลย
ผมผมเลี้ยงสายฝนก็ได้ ลองดูแล้วแฟนผมยังเลี้ยงเลยตัวใหญ่เท่านี้
เฮ้ย เฮ้ย
เหรอ
เฮ้ย
แต่เขาก็จะ
เฮ้ย
ใหญ่กว่านั้นครับช้างเขา
เอาพ่อควานโอ้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
จับได้
เอาจักรจีจักรจีจักรจีหน่อย
นี่จับเขาได้ทุกคนจับจูงไปไหนเขาไปได้หมด
เอาจักรจีหน่อย จักรจีหน่อย
เฮ้ยใช้ใช้วิชาบัลเล่ก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ประมาณนะ
อะไรคะ
พูดก็พูดไปว่าไม่ใช่วันยงช้างตัวอื่นหรอกมี
<chuckles>
ก็เคย
เชือก
อาจั๊กจี้หน่อย
บอกว่า
จั๊กจี้หน่อย
พาช้างทำอะไรก็บอกว่า
นะครับธรรมดาลูกช้าง
แก้วตาตัวจริงอ่ะตัว
เล่นบัลเล่ต์ตรง
แก้วตาตัวจริง
ข้างช้างว่า
ลองไปดูสิ
อืม
ตามจับไม่ทันหรอก
อืม
ป่านนี้วิ่งป่าราบแล้ว
แล้วพาช้างบอก
ยังสงสัยล้อรถอีกไหม
อันนี้ก็จะอยู่แต่ในคนแต่มันจะอยู่ในควาน
ดูซิว่าเขายังสงสัยล้อรถอีกไหม
ไม่ห่างควาน
ไปอยู่รีสอร์ทแล้วก็
ไปไหน
ฮะ ฮะ
ถอย
เดินทั้งวัน
ฮะ
อืม
อืม
พี่เลี้ยงเหรอ
อยู่ที่รีสอร์ทมีครับรีสอร์ทมีพอดีเป็นช้างที่เขาตกงานแล้วก็ไปอยู่นั่นกัน
อ๋อ
ถอยลูกถอย
เออชื่อลิซ่า
ถอย
อ๋อพิซซ่าแบ็คพิงค์
ถอย
อุ้ยหางมันอยู่ครบเลยอ่ะ
อะไร อะไร อะไร
อย่าไปเรื่องของเขานะถอยมา
สงสัยอะไร ปล่อยไป ปล่อยไป
มาลูกมา
ปล่อยไป ปล่อยไป
มันจะไปดึงของเขาเลย
ฮะ กล้าดึงอยู่บ่
จะไปรู้แบบ
กล้าดึงอยู่บ่
สงสัยขี้สงสัยก็ขี้ดึงด้วยใช่ไหมลูก ใช่ไหมจ้าตาเนาะ ตอนเล็กๆนี่ห่วงพ่อนะ พอลบนิดเดียวเราวิ่งมาหาเลย ตอนนี้ไม่ค่อยได้จับแล้วก็เขา ก็ไม่ค่อยสนิท ถามว่าสนิทไหมก็สนิทเหมือนเดิม
รักกันรักกัน ขี่ได้ไหมนะ ควานควานยังฝึกยังไม่ฝึกขี่เนาะ
ตัวเล็กอยู่ครับห้าขวบแล้วถึงได้ขี่ครับ
ยังเล็กอยู่
สองขวบห้าเดือน
อ๋อน้ำหนักมากกว่าเรานะ
อะ ไม่ไปไหนเลยนะ อยู่กับพ่อไม่ไปไหนเลยนะ
อันนี้ถ้าหาง
พ่อไม่ไปไหนเลย
ไง
ยังไม่ตัดเลยใช่ไหมครับในขนหาง
ยังครับ
ต้องตัดด้วยเหรอ
ก็ตกแต่งไม่ตัดนะครับปล่อยให้โตธรรมชาติไปก่อนค่อยตัด
อืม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  อืมอืมอืม
ที่เขาไปทำแบบ
ยาใช่แล้วคือว่า
ใช่ ทำอะไรไม่ได้หรอกผมเล็ก
เข้ามากมันบาง
ครับผม
เยี่ยม
อ้าว สายฝน อาจับมือกันหน่อยสิ จับมือกันหน่อยสิ จับมือกันหน่อยสิ
โอ้ยหาแล้วหูไปโดนอะไร ว่าไงคะ
จูงไปไหนไปหมดแหละนี่ อย่าพาไปไกลพาวิ่ง
อันนี้ฝังชิปยังอ่ะ
Wish wish wish
อะไรนะ
wish
ฝังชิปยัง
wish
ฝังตั้งแต่ ขวบกว่าแล้วครับ
ตายสีเดียวกับต้นกล้วย
จับมือกันหน่อยไหนไหนจับมือกันหน่อย
ตายไหนต้นกล้วย
จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย
ฝั่งฝั่งขวาครับต้นคอ
ไหนใช่ไหม
อุ้ย มันชอบมาก
อะอะอะ
อย่าไปเล่นโฟมเขานะลูก
อะ อะ เอาแล้วจะขึ้นรถแล้ว สายฝนยังสงสัยนะคะว่ามันคืออะไร
นั่นดื้อก็ดื้อสุดๆแหละ
โอ้โหโอ้โหโอ้ มาสงสัยว่ามันคืออะไร
ตำรวจสงสัย
อานางสงสัยว่ามันคืออะไร นางสงสัย
เลี้ยงก็รักเนาะ
ใช่
ดูสิ
พัน
อืม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แต่ไม่อยู่กับเราอีกนานเลยอะช้าง
จับอะไรอ่ะดูสิ
เอาแล้วเอาแล้วช้างซนแล้ว
เอาละ เอาละ
คู่เขาอีกเชือกหนึ่งที่ถ่ายเมื่อวานในป้ายไทยวัน
อะ
นั่นแหละ
อะ
คู่กันเลย
อะ
ออกมา
โคตรซนอ่ะแต่
เอ้า ขวดพลาสติก ขวดพลาสติก
เสียตอน
เฮ้ย
ขวบสิบเดือน
อยากกินโค้กอ่ะ เออเออกินขวด กินขวด
ปะ
เออ
ปะเลย
ปะเลย ปะเลย อ่า ปะแล้ว ปะแล้ว
เกือบต้องผ่าตัดแล้ว
เขาไม่กินแล้วเขากัดเขากินไม่ได้เขาก็ปล่อยทิ้งเลยเขาไม่กินหรอก
ปะแล้วปะแล้ว ปะแล้ว ไปไหนนั่น จะไปไหนนั่น
เนี่ยได้ทีมแล้วเนี่ย
เก็บเก็บ
ยกเทมเนี่ย
เก็บ เก็บมวยเก็บเก็บมา
เก็บไปให้พ่อ
มา
หาหา
เก็บ
เก็บมา
เทรนช้างหน่อย
อ่าเก็บขวดไปให้พ่อ
เก่งมาก
เก็บขวดไปให้พ่อ อ่า
เจ้าตาสไลด์
โอ้
เจ้าตาแบกสไลด์นะ
เก่งมากเลยนะ
ยกเลย เออง่ายเลยทีนี้
เก่งมากเลยนะ อือฮึอืออืออือ
เก่งมากสายฝน
เขาสูงได้พ่อเขา ไม่ครับ
สายฝนบอกว่าเมื่อไหร่จะได้คิวแสดงอ่ะสายฝนร้อนแล้ว
พ่อเขาสูงใช่ไหม
สูงครับสูง
สายฝนร้อนแล้วเมื่อไหร่จะได้คิว
สูงด้วยดุด้วย ไอ้เล็กๆอยู่อย่างนี้แหละโตไปก็นิสัยเปลี่ยน
เมื่อไหร่จะได้คิวแสดงร้อนแล้วนะ แน่แน่สงสัยล้อรถอีกแล้ว สงสัยล้อรถอีกแล้ว
เอาไปเลี้ยง
อ่ะอ่ะ
นะ
สงสัยล้อรถอีกแล้ว
ไปเลี้ยง
เลี้ยงตัวเองไม่รอดเลยค่ะ
เอ้ยเอ้ย
เลยไงค่ะ
เอ้า
ผู้หญิงเลี้ยงช้างมีเสน่ห์นะ เฮ้
อะไรมันหมุนได้อ่ะพ่อพ่ออะไรมันหมุนได้อ่ะ
เป็นแก้วตาเหรอผู้หญิงเลี้ยงลูกสาวคนนี้
คือมันหมุนได้ด้วยอ่ะ
แฟนผมก็ยังเลี้ยงเลยแฟนผมเลี้ยงตัวใหญ่นี่
บ้านยังไม่รอดเลย ค่าใช้จ่ายมันเยอะตายเลี้ยงสัตว์
ใช่ครับ
เออเออมันหมุนได้ด้วย
ค่าใช้จ่ายอาหารนี่เยอะ
หมาที่บ้านก็จะมีแบบโรคปอดอะหอบหืดอย่างเงี้ย พาไปหาไปหาทีหมอก็บอกว่าเนี่ย
อืออืออือ
รอเวลา
ตอนนี้กำลังสงสัยนะ
ถ้ามันป่วยเป็น
สงสัยนะ
ก็เลี้ยงสัตว์เราก็ผูกพัน
ครับ
อือฮึอือฮึแต่แต่คนเอ็นดูนะน่าเอ็นดูด้วยนะแต่ละคน
ผมทิ่มตูด
แล้ววันนี้เขาจะมีสัตวแพทย์ ถ้าสมมุติว่าเออเวลาช้างไม่สบายเขาพามาที่ไหน
อาจจะ อาจจะ ยังสงสัยอีก
ก็มี
อะคะ
ก็มีโรงพยาบาลอยู่เนี่ย
ก็หนูยังเด็กหนูก็สงสัยไปหมดแหละ
ที่ผ่านมาเห็นไหม
นี่
ใหญ่ๆนะได้ได้ได้วิ่งมาผ่านผ่านฝั่งไหนอะ
เออ เออเอองับเอางับ
ถนนดำไหม
เอางับเอา
ต้องเลยไปอีกเขาเลี้ยวเขาเลี้ยวตรงวงเวียน
เอางับ
ก็ออกไปเนี้ย
เอางับเอางับ
ก่อนจะถึงวงเวียนอ่ะอยู่ฝั่งนั้นอ่ะใหญ่ๆอ่ะนั่นแหละ
มีโรงพยาบาล
เอางับเอางับ
คือโรงพยาบาล แต่โรงพยาบาลมันยังไม่มีอะไรหรอก ไปก็
งับเลยงับเลยงับเลย
ตายเยอะ มีแต่หมอก็ทำอะไรไม่ได้หมอก็รอดูอาการก็เหมือนคนนะรอดูอาการจนตายอ่ะ
ฮัลโหล อ่ะเอาละจะเอาออกได้ไหม
มันไม่มี อุปกรณ์อะไรที่จะช่วยอ่ะมันเพิ่งเพิ่งมีอ่ะเหมือนสหพันธ์สหพันธ์เขาเนี่ย
สายฝนจะออกได้ไหม มันก็เป็นเหมือนของเด็กเล่นนะของเด็กเล่นนะ
ดูแลแบบ สุดยอดอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง
เห็นหมอเก่งๆอะใน TikTok อ่ะเขารักษา
เนี่ย
เออนะผู้หญิงใช่ไหมใช่ไหมที่อยู่
ช้างอ่ะ เป็นผู้หญิงอ่ะ
TikTok เออผู้หญิงนั่นแหละอันนั้นพวกสหพันธ์เขานั่นแหละ เขาอุปกรณ์เขามีรถส่งอะไรเรียบร้อย
เนี่ยอืม
อืม
อยู่ภาคเหนือ
เริ่มเบื่อแล้วจะไปทางไหนต่อมาดูกันนะ
ช้างเป็นฝีอย่างเงี้ยเขาไม่รังเกียจเขาแบบคว้านออกมาแล้วแบบ
อ่ะ
เขาล้วงตูดล้วงอะไร
เป็นเป็น
อ่ะ
อืม
อ่ามาหาสาวสวยอีกแล้ว
เขารักช้างจริงๆหมอ
แต่อันนี้ก็เป็นสัตวแพทย์ทั่วไปนะ
ใช่เราก็
ดูช้างอยู่
สัตวแพทย์แบบโบราณ
แต่ว่าเครื่องมือเขาไม่
ใช้แบบบรรพบุรุษโบราณ
อ้าวอ้าว
เขาต้องหาเครนยก
รักษา
เรามาดูหางสายฝนกันนะไหน
ไม่ที่จริง
เครน
ไหนดูหางหน่อย
ที่จริงอยู่เงี้ยเขาที่จริงน่าจะต้องมีเครื่องมือพร้อมเนาะเพราะว่าเป็นแบบ
หาง ดูหางหน่อยโอ้ยหางสวยมากเลย
ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ย
หางสวยมากเลย
จริงแล้วน่าจะมี
อืม
โรงพยาบาล
อืม พ่อสบายเกินนั่งเฉย
อยู่ในเมืองก็มีโรงพยาบาลอยู่ในเมืองส่วนมากจะเข้าเมืองมากกว่าถ้าอาการ
ๆสายฝนไม่ยอมไปไหนพ่อนั่งอยู่ตรงไหน
หนักๆแท้
สายฝนก็ไปตรงนั้นเลย
ต้องพาเขาไปหรือว่าต้องให้หมอมานี่พี่
อืมอืมอืม
หมอเขาไม่ว่างหรอกครับ ต้องต้องขึ้นรถไปเลยแหละ
อืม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 
บางเชือกก็ไปยังไม่ถึงโรงพยาบาลก็
เอาละสงสัยอีกแล้ว
ล้มทั้งในรถ
แต่หมอเขาอยากให้ไปโรงพยาบาลแหละเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือยาเยอะอะไร
ใช่แต่แต่อยู่นู่นเครื่องมือมีเยอะ
อือฮึอือฮึ นั่นนั่นจะเอาน้ำอีกแล้ว
มันมีโรคช้าง
ยังไม่มีเลย
ส่วนใหญ่
สายฝนเอาน้ำอีกแล้วนะ
มีแค่ยา อะไรนะ
เอาละเอาสายฝนจะกินน้ำพ่อเอ้ย
ป้า เจ็บปะ มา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  มามาหิวน้ำบอกมาป้า
อาสงสัยหิวน้ำ
ขึ้นรถไปนะ เดี๋ยวกลับกรุงเทพเลย
มา
เอาไปให้พ่อแล้วเอาพ่อ
อันนี้ให้กินมานี่มานี่เนี่ย
พ่อให้กินน้ำหน่อย
น้ำหน่อย
หนูหิวน้ำ
โอ้ย
หนูหิวน้ำอืม
เอ้ยเดี๋ยวเขาจมูก
โอ้ย
อื ม
เคยไหม
อ่ะหนูหิวน้ำ
ไม่ใช่เหล้านะ
เป็นวัน
<laughs>
เมา ไม่ใช่เหล้าต่อต่อมาจากศาลนะ
อุ้ย อุ้ย
น่ารักนะ
เอาละหมดละ ปิดคลิปสายฝนเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
แล้วเคยเคยเอามะพร้าวมะพร้าวอ่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ให้เขากิน
subscribe หน่อย
กิน
กินทั้ง
นะค
กินได้หมด
โลกอะนะ
กินทั้งลูกเลยไอเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีน้ำน้ำกระเด็นออกมาแน่ๆเลยไม่มีน้ำออกมาจากปากช้างกันสักหยด
ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากวันนานะคะสวัสดีค่
มันมีฟันไหม
ช้าง
ลิ้นเนี่ย
ะ
ตัวใหญ่
ลิ้นปากเขาอยู่ข้างในลิ้นเนี่ย
มันมีฟันไหมคะ
ลิ้นเขาจะปิดหมดเลยนะปิด
บา
ฮะ
ย
มีฟันไหมอ่ะ
เนี่ยฟันกรามเขาอยู่ตรงนี้
บา
ข้างใน
ย
ถ้าไม่มีฟันจะกินยาก